Oh, yeah. Kim, Kim, they, they go guy. But then, I know and Kim, Dad's go Kim, past Kim, me. Lin, back your car, park and look may yarn put down now. Can you hear Mom, hold this for I cannot do it. Please. I can't. I don't have my hand. My hand is full ลกแม่อุ้มน้องนะมันสิให้แม่โหจังไงนุ่งอ่ไม่ลูกมันทีไข่เดซสันนี่อันุครมเจดเวทพามมีดงโกฟ้าเวทพมมี่โอเคโอเค s t t a ่าเพื uh, okay, here, s going, <S so ่อนมันอะเดน้อยมาลินน uh, ้ำไดดาวดาวเท่าคิมซานี่อา s ์ไซต์ตั๋วที่ดีไหมลูกมันเด็กกาดข้าง จำมันีตวเส้ำไม่มดว้ยมามามาแค่แค่หลี่แค่หลี i เอ Take the video for you guys Hold up Hold s u n n a l right go ตัวนี้มันเป็น มันมัน้โอเคไปพลอสองครั้งท้าบรรยากาศวิวดีด,ดีแลยอากาศบนหนาวมันนี่อากาศอีขนาดเบบ่ยอืมอสมบายสบาย ใส่เสื้อแขนยาวแล้วมันกับแบบบฮีเมเฮาเย็นลายทั้งกับมีไฟสิงพร้อมบริเวณรอบๆตึกของในเมืองอ่าซเรนตัวนี้ s t r a i อ่ t be careful ล <Hello. S 1> <laughs> ูกเด้อฟาอยากลินแหง <laughs> ย่านบริลลินว้าวเส้นแม่ what is that look Yeah Angel go over there up there follow Angel ร <laughs> ah, ีน่าพูดน้องพันไปพูดละเอ้าวไปพูดเดียวรีบๆเลยอ่านั่นอะไต้นคริสต์มาสใหญ่งามแท้ใสไฟสีบลกหลายเลยกันยังว่ามากกันยังว่าอยากไม้เขาดีใจ Hehehe <laughs>